อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาครับสตรีมมิ่งทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดังมากๆ และบุกเบิกนะสมาชิกตัวละครใหม่ในโลกอินเทอร์เน็ตที่มาสร้างเสียงปั่นป่วนชวนฮาอย่าง IShowSpeed Adin Ross Kai Cenat Fousey Duke Dennis และก็ใครอีกหลายๆคนเลย แต่แน่นอนครับผม ในความดีมันก็จะต้องมีตัวร้ายๆเกิดขึ้นมาครับ มันก็จะมีตัวละคร ที่นิสัยไม่ค่อยดี ตัวเกรียนที่เป็นข่าวให้เรารู้สึกหงุดหงิดตลอดเวลาอย่างเช่นสตรีมเมอร์ที่ไปตะโกนฮิโรชิมานางาซากิอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนโดนจับไป
Yo, what the? Yo, this is not even Japanese, guys.
หรือบุคคลที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ครับคนคนนั้นมีชื่อว่า neon ครับ neon เป็นสตรีมเมอร์คนหนึ่งจากสหรัฐอเมริกาครับเขาคนนี้เริ่มอาชีพของเขามาจากอาดินรอสอาดินรอสเนี่ยจะชอบเอา neon ขึ้นมาไลฟ์ด้วย เพราะว่าเด็กที่ชื่อ neon เนี่ยปากเสียเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเอา neon มาไลฟ์อยู่กับใครเนี่ย neon นะครับจะปากเสียแล้วก็ด่าเขายับ
You're a Indian 26. Come on, let me.
ด่าชนิดที่เรียกได้ว่าทั้งที่เป็นเด็กอายุ 14-15 ทำไมถึงปากเสียขนาดนี้ แต่ว่าไอ้ความเกรียนของเขาเนี่ยแหละ มันทำให้เขายังพอที่จะมีกลุ่มคนดูของเขาถึงอาจจะไม่มากก็น้อยครับผม ปัญหาก็คือ neon ของเราครับได้สร้าง Channel Live Stream ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็เอาความเกรียนความปากเสียของตัวเองครับไปอยู่ในช่องไลฟ์ของเขาด้วย เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาพูดกันวันนี้มันก็เกิดขึ้นมาจากไลฟ์ของ neon เมื่อปีที่แล้วครับ ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ notti Osama ถูกแทงเสียชีวิต และท่า notti bop เนี่ยก็เป็นท่าที่โด่งดังกันมากใน TikTok และอินเทอร์เน็ต
Not popping, I'm poking my hips. He took the train and got put in the split.
neon ครับจะ catch trend หรือจับได้เทรนด์นี้ครับ แล้วก็จะเต้นท่านี้เป็นการยั่วยวนบอก ฝั่งตรงข้ามนะบอกพวก DD Osama ว่าก็กูจะเต้นทำไมใครจะทำไม คือต้องเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ในวินาทีนั้นอ่ะ อาจจะเห็นว่าท่าเต้นนี้ดังใน TikTok ครับโดยที่ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่าเป็นการตายของ notti Osama นะ แล้วก็เอาท่านี้ไปเต้นตามแต่ว่า neon ในไลฟ์ครับเขาพูดไว้เลยว่าเขารู้ว่าท่านี้มันเป็นท่าที่เกรียนไอ้คนที่ชื่อ notti ที่โดนแทงตายไปใช่ไหมแล้วก็เต้นเต้นเต้นท่านี้ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับเวลาที่ไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนๆของเขาเนี่ยเขาก็ยังจะชอบเต้นท่านี้เป็นท่ากวนโอ๊ยท้าเกรียนอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายครับ ปัญหามันมาถึงตัวนี่แหละเรื่องที่ผมมั่นใจว่าสตรีมเมอร์ส่วนใหญ่ไม่เคยคิดถึงมาก่อนครับว่าสิ่งที่เขาพูดถึงที่เขาเกรียนไว้เนี่ยคุณอาจจะเจอตัวจริงในชีวิตจริงก็ได้เพราะเมื่อวันก่อน neon ได้ไปเจอกับ DD Osama หนึ่งในสมาชิกครอบครัวของ notti Osama ที่โดนแทงตายไปครับแน่นอนพี่น้องแท้ๆของคนที่ถูกแทงตายคุณคิดดูดิถ้ามีน้องคุณถูกแทงตายแล้ว ops ครับคนที่แทงเขาอะ สร้างท่าเต้นขึ้นมาท่าหนึ่งท่านั้นโด่งดังมากแล้วมีสตรีมเมอร์ครับดันเอาท่าเต้นท่านี้มาเต้นล้อเลียนคุณบอกว่าแล้วมึงจะทำไมใครจะทำไมกูมันสมควรโดนไหมล่ะครับแต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นเมื่อ DD Osama ครับพยายามจะไป press neon บอกว่าผมจะไม่ทำอะไรคุณหรอก neon แต่ว่าเรามาคุยกันหน่อยวิธีการคุยของ <laughs> ดีๆนะฮะที่แปลกดีๆครับจะใช้สรรพนามจะใช้คำสร้อยคำวิเศษที่เอาไว้ใช้เรียก neon ว่า my heart Boo Baby Boo หรือว่าเด็กน้อย Baby Boo นะครับเด็กน้อยน่ารัก My Heart หรือหัวใจของฉัน โอ้ neon My Heart หรือหัวใจของฉัน นายก็รู้นะหัวใจของฉัน นายก็รู้ใช่ไหม Baby Boo เพราะฉะนั้นทุกคนในโลกอินเทอร์เน็ตแม่งงงครับอ้าวทำไมมันพูดจาแปลกๆวะเนี่ย แต่วันนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนเลยดีกว่า ว่ามันเดือดขนาดไหน
But I look, what I'ma gain? What I'ma gain touching this nigga? I'm not gonna gain nothing.
He's not doing it.
I'm not gonna gain. I'm just trying to tell you, my heart.
I know what you're gonna say, and I want to sincerely apologize, bro.
I need you, yeah, I need you to apologize to, cause like, you know my heart, like, my mom be on the gram watching all that shit.
I didn't realize what I was saying, bro. I want to apologize to her too, bro. It was not right what I did, bro.
She, like, you gotta apologize to my mom, my fans, my every.
บอกเลยครับนี่แหละครับ ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่คิดหน้าคิดหลังนะว่าจะทำยังไง ว่าจะพูดอะไรไม่คิดก่อนพูด แต่เวลาโดนอย่างที่เห็นคุณจะเห็นเลยว่า neon เนี่ยจ่อยไปเลย แต่เขาก็พยายามหันหน้าหนีนะ พยายามไม่คุยแต่บอดี้การ์ดพวกของ DD Osama เนี่ยมาบอกเฮ้ยมึงตั้งใจฟังตั้งใจฟังดิตั้งใจฟังที่มันพูดดิแล้วก็โดน press อยู่อย่างนั้นครับผมทีนี้ต้องจำไว้แล้วหลังจากนี้จะพูดอะไรต้องคิดดีๆส่วนไอ้เรื่องที่ DD Osama ทำไมถึงเรียก neon ว่า my heart my boo มันเป็นสแลงนะครับผมของจังหวัดที่ DD Osama เกิดมา เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แล้วก็ไม่ใช่คำพูดที่เขาแบบว่าเขาชอบเพศเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆดูคลิปนี้รู้สึกยังไงบ้างสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.